ครับบ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง บ่าวหนำไปตากล้องคือเก่านะครับมื้อนี้ครับ
ครับ
สิพาบ่าวหนำไปเลาะขายของหวานนะครับมื้อนี้นี่ครับมีของหวานพร้อมนะครับเป็น อ่าบัวลอยฟักทองนะครับมื้อนี้มีของหวานแล้วก็ มีอันอัน อัน หมอนน้ำเนาะครับ ผลไม้นี่ครับเดี๋ยวไปขายน้ำครับมื้อนี้บ่าวเบี้ยวเก็บได้หน่อยนึงนะครับมื้อนี้ นี่แหละครับ อยู่มีไม่ไงฟังแล้วครับ บ่าวเบี้ยวเฮ็ดใส่ถุงมาพร้อมครับพอดีกล้องหมดนะครับถุงละสิบบาทกล้องละสิบบาทนะครับ นะครับเดี๋ยวไปให้ไม่ไงเนาะครับไปบ้านน้ำไม่ไงใส่ถุงมา อ่า ไปครับกล้องไม่ไง ไม่ไงใส่ถุงครับ ครับครับไม่ไงซอยสิบบาทแล้วไปครับแหกมันละ ไปครับพี่น้องเราขายของหวานเนาะครับพอดีได้ซาเล้งมีสาวเสริมพร้อมนะครับ เฮียน้ำหวานปะครับ น้ำหวาน หวานบัวลอยครับผม อ้าวจอดโอเค เอ็มเรียกเอาเลยเอ็มถุงไหนถุงละสิบบาทวันนี้ได้เยอะๆเลยถุงใหญ่ อ่ะเอ็มไปเลยเอ็มมาจากถุง สองถุง โอเค นะครับ น้องอิมก็ซื้อซอยสองถุงนะครับยี่สิบบาทครับ เห็นบ่มานี่มา มากันอันนี้ยังกันล่ะ
มอน
มัน
อันนี้แซ่บนะสิเลย
เอาบ่สามกล่อง สามกล่องกล่องละสิบบาทสามกล่องยี่สิบขายพิเศษวันนี้เอาไหม เอายังบาทนะเฮียน เออเดี๋ยวใส่ถุงให้ อ่าเอานี้ด้วย เอาไปเลยสามกล่องยี่สิบเลยวันนี้ สามกล่องยี่สิบเป็นสี่สิบบาท ครับเขียนซื้อซอยสี่สิบบาทแล้วครับเดี๋ยวทอนเงิน สี่สิบทอนหกสิบครับ ครับ ไปครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเลาะขายไปนะครับ นี่ครับคุณแม่ค้าประจำนี่ก็ร้านพี่น้องกันนะครับ น้องหวานปะครับ อ่ามาดูเลยครับมาดู
ยังไง
สามกล่องสามกล่องละสิบบาทสามกล่องสามบาท
บอกเต้นน้ำมันก้อนกันเลยครับ
เอาต้นน้ำมันนะ
ครับ
เอาจากถุงครับ
อืมขาดได้
เอาสองถุงบาทเออบ้าเป็น
บอกด้วย
สองถุงบาท
ครับผม
อ่านี่ครับน้องคนซื้อซอยสองถุงครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
โอเค ครับไปครับพี่น้องอ่าเอาจากถุงครับ
นี่ครับ
ถุงหนึ่งเนาะอ่ะใส่ถุงก่อน ครับ เดี๋ยวถอนเงินกันเนาะ <laughs> นะครับถอนตังค์ขอบคุณครับไปครับพี่น้อง น้อง ไปครับพี่น้องรอไปอีกรอบบ้านนั้นนะโอ้เปิดจากได้ขายดีครับ น้ำมัน <laughs> ผลไม้กับบ้านเลย นะขายไปเรื่อยๆนะบ้านนั้นนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะหกถุง
ครับได้หมดแล้วละวันนี้ไม่ได้เฮ็ดหลายพร้อมกัน น้ำมันมาครับ น้ำมันครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน มะมอนครับเออ
มักมอน
ยังพวกภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดบ่
บัดนี้ ขายนี่หมดมันเอาผ้าห่มไปย้ายนะ
เอาผมอ๋อครับครับครับ ย้ายลงนึงบ่ครับครับ
เนี่ยย้าย
เอา อันนี้ป่ะ นี่ครับเอามาซื้อหมอนซอยครับสามกล่อง วันนี้บ๊อบเบลขายสามกล่องยี่สิบครับผม ลดพิเศษไปเลยวันนี้ ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับทำกันเนี่ยลูกค้าเป็นกันนะครับ หาพันแปดสิบครับขอบคุณครับ
เอาลอยมาเออ
ไปบ้านน้ำ
ย้ายไปอีก
ไปครับพี่น้องขายของตอนนะครับน้ำมันปะครับ น้ำมันปะครับ <laughs> อ่าเราไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็ยังบ่มือครับนี่ขาประจำน้องอยู่นี่ ให้เราให้พี่ลูกเกียรติ อ่านี่ครับพี่ลูกเกดไปซื้อซอยแล้วครับ พี่ลูกเกดน้ำมันพร้อมนะครับ
นี่บอกสามอัน
ครับสามกล่องครับผมยี่สิบบาทครับวันนี้พิเศษ <laughs> นะครับ พี่สาวเพิ่งซื้อซอยดีนะครับ <laughs> ขอบคุณครับไปครับพี่น้อง
ไปเลย
<laughs> ไปครับเราขายของหวานมาบ้าน้ำ คุณบ้าน้ำไทยบรรยากาศดีพี่น้องมันแน่ น้ำมันปะครับ น้ำมัน <laughs>
ไม่เยี่ยม
นะครับเราไปน้ำเรื่อยๆนะครับนะ ครับขาประจำเขาอยู่นี่ครับ น้ำหวานปะครับ ครับมื้อนี้ ครับน้ำหวานบัวลอย ถุงละสิบบาทครับ อ่าใส่ใส่ถุงน้ำมา ครับ สองถุงอันนี้บ้าเอาปะครับ สาม ผมยังคิดว่ามันจะเมื่อนั้นมา ครับขอบคุณครับครับพี่น้องพี่น้องจะซื้อซอยแล้วครับ อ้าวใกล้หมดแล้วบ้าน้ำไป ไปครับพี่น้องใกล้หมดแล้วนะบ้าน้ำนะ
ใกล้เบิดแล้วครับ
อ่า
ของหวานเหลืออยู่ถุงหนึ่ง
ไปครับ ประมาณเลยตรงนึงแล้วกันเดี๋ยว
ผลไม้อีก
มามันน้ำนะครับ
พอดี
ไม้
สามกล่องยี่สิบมื้อนี้
อ่อนเนาะอ่อน ครับรอไปเรื่อยๆนะครับ มื่อนี้กับบ้านว่าคำทักมาบ้านน้ำนะ
ยังไม่คำครับบรรยากาศมันครึ้ม
ไอ้ซาเล้งที่สาวเสริมมาละบำมื่อนี้ เหมาะแล้วนะบ้านน้ำ น้ำหวานมาครับ
ฮะ
น้ำหวานมาครับน้ำหวาน อ่ะน้ำหวานถุงหนึ่งเนาะครับนี่ครับ เอาซื้อซอยถุงหนึ่งครับบ่ได้ละน้ำหวานนะครับครับ
เอาบ่อีกบ่
ไปครับพอ
บ่ขายอีกบ่
เอาละครับ
หมดแล้วบ่
ยังเต้นผลไม้ก่อนนะ ร้านเราจะบอกผลไม้นะ อันนี้บ่เอาป่ะ ไปครับ ไปครับเราไปเลยนะบ่าวหนำ โอ้ ทำนะครับ เอาเดี๋ยวจะผลไม้นะบ่าวหนำไปมันแล้วล่ะ รอไปจะมัดแล้ว ไอ้น้องชมบรรยากาศไปบ้างนะ โอ้ของทางวัดพอดีกันหนึ่งวันนี้
กินบ่บ่เคยกิน
หมดแล้วนะครับให้ให้สามกล่องยี่สิบบาท นะครับพี่น้องมาซื้อซอยแล้วครับ วันนี้พิเศษเลยสามกล่องยี่สิบวันนี้
หมักหมอนซั่น
มะมอน
บ่เคยเห็นอยู่หมักหมอน
ครับ
เคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้กิน
ครับ ครับยุพันโอ้ดกครับ เดี๋ยวเก็บมาขายมัน
เอาลงไว้แบบไรนี่ใส่กล่องมะม่วง
ครับหมดแล้วครับบรรดาพี่น้อง
โทรศัพท์แตกหั่นแล้วล่ะมุนแล้วล่ะ
โอ้
วางไว้ ไปเข้าไปไหน
ไปครับ
เบิดละครับของหวาน
ครับวันนี้ก็ขายของมาแล้วนะบ้านน้ำนะ
<laughs> แม่นครับ
ครับบรรยากาศในบ้านนะบ้านน้ำ
นะครับ ชมบรรยากาศหมู่บ้านครับ
ครับ หัวแรงนะบ้านน้ำนะ
ครับ
โอ้ได้ขายดีครับถึงของกันหน่อยว่ามาแล้วครับพี่น้อง วันนี้เห็นมาหน่อยนะ ครับ พาพี่น้องกันมาชมบรรยากาศนะครับพี่น้องมันซื้อของซอยดีอยู่เก่านะครับ หลังจากที่บ้านไปประกวดมากับเก่าขายของ พี่น้องก็ซื้อซอยดีที่เก่านะครับ
นี่ของถมบ้านบ่าวเบี้ยวเนาะ
ตลาดตลาดกลางหมู่บ้าน
ตลาดกลางหมู่บ้าน ตลาดแหน่ของนมแหน่นะ
ครับอันนี้ก็เป็นป้ายลดความเร็วนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังสร้างกัน ถนนทางเนาะทางไงครับ
ทาง ถนนทางมาใหม่
เป็นทางสี่เลนนะครับพี่น้อง เป็นทางตัดมาเนาะครับตัดมาตั้งสุดนะครับแยก ทางกันมาจากอุดรเนาะครับมาแยกเข้ามาทางหมู่บ้านบ้าวเบี้ยวนี่แหละครับเป็นทางตัดตัดไม่ ยังไม่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเยอะเดี๋ยวมันไหนให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนั้น นี่อย่างมืดแน่นอนบ้านน้ำเนาะ นี่ได้นี่ได้ทางตัดมานี่ พี่น้องมันเห็นบ่เนาะ
ครับถนน
นี่แหละครับมันมืดเนาะบ้านน้ำเนาะ
มืดครับ
เอาไว้เมื่อหน้าเมื่อหน้า เมื่อหน้าไว้มาไทยพี่น้องเบิ่ง ไปครับกำลังกินเมื่อบ้านนะครับนี่กระทางกลับบ้านบ้าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง ก็อยากมืดแน่นอนบ้านน้ำนะ
มืดครับ
ทางยังไม่ค่อยอ่านคือว่าเจริญคักนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเป็นหมู่บ้านน้อยๆอ่าหมู่บ้านห่างๆครับเป็นหมู่บ้านห่างๆไปครับน้องนะครับ
บ่ค่อยมีหมู่บ้าน
มื้อนี้ขายของของกับบ่หลายนะครับพี่น้อง อ่ะได้หนึ่งร้อย สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบครับมื้อนี้ก็ได้สองร้อยห้าสิบเนาะครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากพี่น้องไปน้ำเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็จะลาพี่น้องสนิทเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ